กูไม่คิดไม่ฝันมาก่อนว่าจะมีวันนี้ วันที่กูต้องมาเล่นเกมไอ้เฮียนี่ กูแม่งแม่งเอ้ยไอ้เฮียไปไปเล่นกันเลยดีกว่า เออแล้วก็ไม่ต้องไปสนใจโฆษณาด้านล่างด้วยนะ เพราะเกมนี้มันต้องเปิดเน็ตเล่นถึงจะเล่นได้ อันนี้อะไร ด่านหนึ่งหรือด่านสองอย่างนั้นเหรอ กูเอาด่านหนึ่งก่อนเฮ้ยเฮ้ยมีเฮียเชี่ยทุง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 ซาฮูล่ะเชี่ยที่นี่ที่ไหน ที่นี่ที่ไหน นี่คืออะไร มีหัวใจด้วย กูมีไฟฉาย กูมีหัวใจ แล้วอะไรอยู่ด้านบน ให้เก็บของเหรอ น่าจะใช่ละมั้ง คิดว่านะ ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้เรามาอยู่ในเกมโอ้หนีทุงทุงทุงนั่นเองนะครับผมเฮ้ยเหี้ยเฮ้ยเฮ้ยเชี่ยมันวิ่งมาแล้ว กูเล่นพีล่าเชสมาก่อน กู กูบริหาร stamina ได้ไอ้เหี้ยกู มันวิ่งเร็วยังวะ เดี๋ยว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 กูยังไม่อยากตาย กูยังไม่อยากตาย เดี๋ยวเดี๋ยว ไอ้เหี้ยดูหน้ามันดี ไอ้เหี้ยถึงตัวกูแล้วจะถึงตัวไอ้เหี้ย เสียงอย่างดังเลยเหี้ย ไอ้เหี้ยโคตรเหี้ยเลย ทุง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 เอ้ยจริงจังจริงจังจริงจัง gaming อันนี้อะไรอุ้ยกูมีไม้กระบองโยนทิ้งได้ เดี๋ยวเราเก็บก่อน เออ นี่เก็บไม้กระบองมาก่อนบอ stamina กูเกือบหมดเมื่อกี้เฮียเดี๋ยวเราไปมาอีกแล้วเฮียเราปาใส่มันได้ไหมอุ้ยเชี่ยมันหายไปเลย แล้วกูมีสามชีวิตไง ชีวิตกูหายไปแล้วหนึ่งชีวิต เชี่ยกูต้องเก็บไอ้ไม้นั้นเพื่อมาปาใส่มันสินะ โอเคกู get ละอย่ากูเข้าใจวิธีเล่นเกมนี้แล้ว และกูบริหาร stamina ได้ ถึงมันจะวิ่งเร็วไม่มากก็เถอะ เพราะกูเคยเล่นพีล่าเชสมาก่อน มันมาอีกแล้ว โอ้ยเฮียกูไม่มีอาวุธแล้ว ไปฝั่งนู้นไปฝั่งนู้น กูเห็นไม้แล้ว เออ เก็บเก็บเก็บดิ ไอ้เหี้ย เก็บไม่เก็บมาชิบหายแล้ว ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้ว ไม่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 เดี๋ยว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 ไอ้เหี้ย มึงหยุดพูดได้ไหมวะ stamina กู มันรีโคตรช้าเลย โอ้ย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 เหี้ยว้ายเหี้ยกูตาย แล้วกูเหลือหนึ่งชีวิตแล้วไงตอนนี้ กู กูเหลือหนึ่งหนึ่งชีวิตไอ้เหี้ยแล้ว stamina กูไอ้เหี้ย stamina มันไม่รีให้ด้วยอะจากตายอะ แม่งเอ้ย ไม่เป็นไร เรา เราเหลือหนึ่งชีวิตแล้วอะ ยังไงดีวะทีนี้ เออเราก็ต้องเดินหาสินะ กูไม่อยากเจอมันเลยอะ ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย โอ้ กูตกใจ ตกใจหมดไอ้เหี้ย กูตาย กูตายไอ้เหี้ย กลับมาอีกรอบนะกับการที่กูต้องเก็บใหม่หมดเลย ไม่เป็นไร นะแต่ดีนะมันกดเกิดใหม่ได้เรื่อยๆเออตรงนู้นตรงนู้นมีทุงทุงทุงอยู่ ไม่เรียกชื่อมันได้ไหมวะ นี่เราได้มาแล้ว เออ มันจะมาตอนไหนวะไอ้เหี้ย กลัวนะเนี่ย เฮ้ย มันหนียากอ่ะ มันหนีโคตรยากเลย ไอ้เหี้ยเอ้ย เอ้ยเฮ้ยอย่า อย่าเข้ามาใกล้กู กูไม่อยากตายเหี้ยลดเสียงก่อน โอ้ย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  stamina กูจะหมดแล้ว โอ้ยว้า อย่า ไม่ อย่า ว้าย อีกแค่สี่อันเท่านั้นทุกคน กู อีกแค่สี่อัน แต่เหลือหนึ่งชีวิต ไอ้เหี้ย เฮ้ยไม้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 ตีหมาไม้ตีหัวพ่อมึงเจอแล้วกูเจอไม้ตีหัวพ่อแล้ว นี่กูได้แล้ว กับทุงทุงทุง ใหม่แล้วเหี้ย กูขอตึงหน่อยนะ กูจะยังไม่กดวิ่งรอให้มันมาใกล้กว่านี้ก่อน แป๊บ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 มีไม้ตีหัวพ่ออยู่ตรงนี้ นั่นแหละไปก่อน <laughs> โอ้ยลืมกดปิดวิ่งอ่ะเสีย stamina ฟรีเลย ตรงตรงนู้น ใช่ไหม ทุงใช่ไหม ใช่ อีกแค่สองตัวเท่านั้นทุกคน อีกสองตัวเหี้ย แม่งความทรมานนี้จะได้จบลงสักที แต่คลิปนี้โคตรสั้นแต่ไม่เป็นไร ด้านหน้าด้านหน้ามันมาด้านหน้าเหี้ย ไป <laughs> ไป ไปก่อน อีกแค่อันเดียวอีกแค่อันเดียว เจอไม้ตีหัวพ่อแล้ว เก็บมาไอ้เหี้ย เราต้องเงียบเราต้องเงียบ จะได้ฟังเสียงชัด <laughs> ไอ้เหี้ยมันตึงเลยเนี่ยไอ้เหี้ยมันยากอยู่พอสมควร เหลือหนึ่งชีวิตมันโคตรน่ากลัวเลย แล้วเหลือไม้ตีหัวพ่ออยู่อันเดียว มันมามันมาด้านหลังมันมาด้านหลัง ไปไปไป เฮ้ยเจอแล้วเย้ เย้ ไอ้เหี้ย กูชนะแล้ว ว้า ว้า กูชนะแล้วไอ้เหี้ย ว้า ว้าจบคลิปแค่นี้แหละ